ออกมาพูดสักทีนะครับสำหรับโอเล่กุนนาร์โซชาว่าวิบากกรรมที่เขาต้องรับในช่วงที่เขาเป็นเฮดโค้ชเป็นได้แค่หุ่นเชิดเท่านั้นเพราะว่าต้องรับคำสั่งจากบรรดาตระกูลเกเซอร์ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง มีนักเตะถึงสองคนที่ชอบเอาเรื่องภายในสโมสรหรือเรื่องภายในห้องแต่งตัวเนี่ยไปบอกกับคนภายนอกหรือไปบอกกับสื่อ ยังมีอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่พาดพิงไปถึงสตาร์ดังของยุคอย่างคริสเตียโนโรนัลโด สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาต่อที่ประเด็นโซชาได้ออกมาสัมภาษณ์ได้ออกมาแฉปีศาจแดงนะครับ แต่ประเด็นนี้เราจะพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดครับผมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมโน้ตคิกออฟครับกับรายการขุดกระแส เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของโอเล่กุนนาร์โซชาที่พูดถึงคริสเตียโนโรนัลโด โอเล่กุนนาร์โซชาครับได้กล่าวไว้ว่าการมาของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยทำให้ทีมและเทคนิคต่างๆต้องเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และนี่คือสาเหตุที่อาจจะทำให้ทีมแพ้นะครับ เพราะว่าโรนัลโดไม่ใช่นักเตะที่เล่นในสไตล์และเทคนิคที่ทีมทำอยู่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือเอดิสันคาวานี่ครับ เพราะว่าเอดิสันคาวานี่ต้องเปลี่ยนไปตามเทคนิคที่มันเปลี่ยนกระทันหันครับ เขาต้องมานั่งเรียนรู้งานใหม่ เรียกได้ว่าโรนัลโดมาเนี่ยทำให้ทีมถึงกับต้องเปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนแผนทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ และโรนัลโดครับเป็นนักเตะที่มี passion ค่อนข้างสูงครับผม เขาต้องการลงเล่นทุกนัด ถ้านัดไหนไม่ได้ลงเล่นเขาก็ไม่ happy แต่โซชาได้บอกเขาว่าโรนัลโดเป็นคนบอกเขาเองว่าเอาเขาลงเล่นสักสองเกมก็ได้และ drop เขา แต่พอถึงเวลาจริงๆโรนัลโดก็ไม่พอใจครับเพื่อนๆ และโซชาครับผมก็ได้ร่วมงานกับคริสเตียโนโรนัลโดได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนก็โดนปลดออก และนี่หรือเปล่าครับเพื่อนๆที่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ปีศาจแดงพ่ายแพ้ติดๆกัน และทำให้ทางด้านของผู้เล่นเนี่ยเล่นไม่เป็นระบบ และนี่ครับผมคือบทสัมภาษณ์ของโอเล่กุนนาร์โซชาที่พูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดครับ
You change about what you did at United?
I've, I've thought a lot about this, obviously. And as I said here before, the right thing was to sign Cristiano. But if I think it would have turned out better maybe for Cristiano and for us if he hadn't signed.
Wow.
That, that's the headline.
และนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดทั้งมวลของโอเล่กุนนาร์โซชากับวิบากกรรมที่เขาต้องเจอ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับบทสัมภาษณ์นี้ครับรบกวนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และวันนี้ผมโน้ตคิกออฟกับรายการขุดกระแสขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ